ขอสองเหรอวันนี้
ดำน้ำถ่ายใต้น้ำ
<laughs>
แหละครับ
เนี่ยผมพามาดู <laughs> สาวสวยๆนะครับ วันนี้ขอแต่งตัวโป๊นิดนึง ผมจะพาทุกคนมาที่หาดนางรองนะครับ มารีวิว ทะเลที่ผมว่าโอเคที่สุดแล้วที่ผมเคยมานะเท่าที่พบมาในย่าน จันทร์ระยองชลบุรีนะครับ ผมว่าที่สัตหีบนะครับสัตหีบที่หาดนางรองเนี่ยโอเคสุดละ อันนี้จะเป็นจุดลับนะ ทุกคนเข้ามาดูกันได้ นี่เป็นไงครับ มันจะเป็น แบบนี้
You are left behind, and I've lost everything. Forever living in the dark. I feel so alive, still remembering what I want, but it ends with you.
ผมพามาดูวิวข้างบนกันดีกว่า ขึ้นแรงมาก ได้เสียงไหมได้ยินเสียงไหมโอ้ ก็เสียโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบน แจ๋วมาก ก็หินที่นี่ค่อนข้างที่จะ ทื่อๆนะ ไม่ได้คมแหลมนะ ก็ขึ้นมาก็ระมัดระวังตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก7 โมงได้แล้วคนเริ่มเยอะแล้ว ถ้าใครมาสัตหีบผมแนะนำนะให้มาได้เลยที่นี่ ก็ที่นี่ก็วิวดีมากนะผมแนะนำให้มาช่วงเช้าๆช่วงเช้า ผมมาที่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ feel แบบเนี้ยต้องมาก่อน7 โมง ใคร วางแผนการเดินทางไงก็ได้นะ ให้มาถึงที่นี่ก่อน7 โมงอ่ะ เดี๋ยวให้หาสวยๆพาลงไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่า นี่ ขอสองเหรอวันนี้
ดำน้ำถ่ายใต้น้ำ
<laughs>
ถ่ายใต้น้ำ
ถ่ายให้น้ำดิ
นี่ลงทุนนะครับทุกคน <laughs> ไม่กล้า เดี๋ยวประกันหมด ก็นี่ ให้ดูวิวกันชัดๆเลยนะว่า นี่ดูน้ำ
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make Get through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.
สนุกไหม
สนุกมาก
Why don't you love me, love me, love me?
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นน้ำก่อน
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch
ชอบมากเลย อันนี้เป็นทางที่เราหลงมานะครับทุกคน มันจริงๆแล้วตั้งจะไปเขาชีจันทร์แต่ตั้งมาที่วัดเขาชีจันทร์นะครับ เอ้ยให้ตั้งมาที่เขาชีจันทร์แต่ถ้าใครอยากมาเส้นนี้นะอยากออกมาเส้นนี้ก็
ตามคำว่าวัด
ให้ตั้งคำว่าวัดชีจันทร์เดี๋ยวมันจะมี
วัดเขาชีจันทร์
วัดเขาชีจันทร์เดี๋ยวมันจะโผล่มาที่นี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงเลยนะ
This boy's some trouble.
เราเจอแล้วนะครับเขาชีจันทร์ใครอยากมาง่ายๆ ให้พิมพ์ไปว่าเขาชีจันทร์ใครอยากไปหลงๆให้พิมพ์ว่าวัดเขาชีจันทร์ <laughs> มันต้องอ้อมหน่อยแต่วิวดีนะครับตอนนั้นผมถ่ายมาแค่ส่วนหนึ่งนะ
เฮ้ยแต่บรรยากาศมันดีนะ อ่า มีลิงด้วย
มีลิงด้วย แล้วก็มีทะเลสาบนะ แล้วก็มีไร่องุ่นค่ะ ใครไปใครมาผมแนะนำไปหลงที่วัดเขาชีจันทร์ก่อน
เราจะเห็นไร่องุ่นด้วย
เราจะเห็นไร่องุ่นด้วย สถานที่ถัดมาก็จะเป็นเขาชีจันทร์นะครับ
Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
ครับเดี๋ยวตอนนี้นั่งพักอยู่เดี๋ยวจะไปไหนต่อนะตัวเอง
ไปไร่องุ่น Silverlake
Silver Lake อยู่ใกล้ๆ
เสียค่าเข้าค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูก่อน
กี่โมงแล้วนะ
เข้าเมื่อวานแหละ
ก็ที่นี่เขาแค่แวะมา ไหว้
ไหว้พระเฉย
สักการะ ก็ที่ร่มๆก็มีเยอะนะ นี่ก็ดู นี่ก็นั่งกันอยู่นะ
ร้อน
พักก็จะมีวิวดีนะเดินมันคล้ายๆสวนพฤกษศาสตร์
โอ้ย ชนทำไมเนี่ย ไหนเนี่ย โอ้โห โทรเฟซโทรไลน์ไปไม่คิดที่รับ
ไป อ้าวจากคนเยอะแยะที่ก็ตบเลย <laughs> เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้กำลังถึงอีกหนึ่ง location หนึ่งนะ ใกล้ๆกับวัดเขาชีจันทร์เลยคือ Silver
เหล็ก
Lake <laughs> ก็เดี๋ยวพาลงไปดูก็เดี๋ยวขอผ่านจุดคัดกรองเลยให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ
เป็นไร่องุ่น
เป็นไร่องุ่นนะครับไร่องุ่นที่ไม่มีองุ่นหรือเปล่ามีก็มีเดี๋ยวเข้าไปดูกันไป ผมแมนไหมให้ผู้หญิงกางร่มให้ เดี๋ยวดูพาดูวิวกัน ก็วันนี้ขอแอคหน่อย ครับก็เดี๋ยวจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะ ก็ที่นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะ Silver Lake ใกล้วัดเขาชีจันทร์นะครับ ก็ นี่ขอเดินทางกลับบ้านก่อนละกัน ผมขับรถได้ สบายแล้ววันนี้
น้องคือยูนิคอร์นค่ะ
<laughs> อ๋อ